อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงอีกแล้วนั่นเองนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นใจกับช่องของพี่คิงกันด้วยนะอ่ะแจ้ง go time สักนิดนึงอ่ารอบสามสามทุ่มวันนี้ <laughs> สามทุ่มวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นแต่ไม่ได้แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะอ่ะมา เห็นอะไรไหมเกมใหม่มาที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อตอนเย็นนะมาแล้ว Lucky Piggy จะ Piggy จะ Lucky หรือเปล่าไม่รู้นะเห็นคนคนหลายคนบ่นกันอยู่เนี่ยในกลุ่มเนี่ยเออมาเราถือโอกาสรีวิวก็มีทั้งคนที่ได้แล้วก็มีคนที่เสียเหมือนกันนะเกมใหม่รู้สึกว่า มีหลายคนบ่นว่าเกลือเนี่ยเท่าที่เลื่อนๆดูนะมาลอง test ดูให้แล้วกันเดี๋ยวจะตกขบวนเขาไม่ทันว่ามันเกมอะไรมันเล่นยังไงนะก็ใครที่ยังไม่ได้ลองหรือว่าอะไรยังไงก็ดูคลิปพี่คิงเป็นตัวอย่างได้นะครับนะก่อนจะตัดสินใจเล่นเนาะโอเคประมาณนี้นะครับนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเห็นไหมเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับมาลองดูกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะเกมใหม่มาลองดูกันไป อ่ะห้าร้อยสำหรับการรีวิวเกมใหม่มาก่อนอื่นเลยก็ดูก่อนยังไง scatter สีแดงหมูทองเป็น Y อ่าอะไรวะ multiply ห้าอ่า symbol scatter อ๋อ scatter เป็น Y free spin โอ้สี่ตัว โอ้ free spin เกมนี้ใช้สี่ตัวดูดิ โอ้แล้วก็เข้ายากไหมว่าอย่างเงี้ย อ่ะมาลองดูกัน อ่า multiply มันไม่ได้เขียนใช่ไหมว่าจำกัดเมื่อกี้คูณเท่าไหร่สูงสุดเนาะไม่เห็นนะใช่ไหม มาลองดูกันแล้วกันมาว่ามันเล่นยังไงมันมี feature อะไรแต่ตอนนี้คำนวณกูไปไหนหมด เออ แต่เมื่อกี้พี่คิงพูดไปแล้ว scatter เป็น Y scatter ใช้เป็น Y ด้วยนะแล้วก็มีหมูทองเป็น Y แยกอีก อ่าเฮ้ยเอ๊ะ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 โอ้โห โอ้ scatter เป็น Y ล็อกเลยซะอย่างนี้สิใช่ไหม เออถ้าสมมุติว่ามันคำนวณทุกรอบแสดงว่า scatter ก็อยู่ตรงนั้นตลอดเดี๋ยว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 เฮ้ย อ่ะชัวร์ พอคำนวณ scatter เปลี่ยนเป็น Y ล็อก เฮ้ยก็ได้เนี่ยอย่างนี้นะ โอ้โห มาสองรอบไม่ได้เข้าเลย เออ เออ กระดิ่งช่องสามได้อ่าลูกมะนาวมะนาวใช่ไหมอ่ะโอ้โห แล้วมึงจะว้าวว้าวไอ้ตรงนี้ไว้ทำไมวะเนี่ยไอ้สองช่องแรกเนี่ยนะ อืม เออกระเด้ง อ่ะ เออได้อยู่ได้อยู่อันนี้คืออะไรวะไอ้ขวดเขียวๆเนี่ย เออมีแตกนอกสองร้อยเอ้ยสองร้อยยี่สิบกว่ากูดูไงเป็นสองร้อยวะกูพูดยังไงสองร้อยวะเออดึกๆแล้วก็อองๆนิดนึงนะ เออมาดูเด้ เกมนี้เข้าฟรีแล้วมันจะยังไงมันจะว้าวไหม อืมแต่เท่าที่ดูฟีเจอร์ด้านนอกนะ ถ้ารวมตรง Y lock นี่ก็ถือว่าได้แล้วแล้วก็ multiply เท่าที่ลองดูก็เนี่ยถึงคูณห้าแล้วน่าจะไม่จำกัด นะเท่าที่พี่คิงคาดการ Y ปั๊บอุ้ยเต็มกระดานดอกนี้โบะมีอะไรนะมีกระดิ่งอุ้ยเต็มกระดานโอ้โหได้ยี่สิบสองเออได้อยู่ได้อยู่ ผางมีโอ้ เจ็ดสิบ ก็ได้ โอ้มันแต่มันยังไม่ขึ้นเกินคูณห้าเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันได้มันได้มากกว่าคูณห้าหรือเปล่า อืมอุ้ยมาแล้วเฮ้ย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  โอ้โหเพิ่งเห็น อ่าโอ้โหวายเต็มกระดานโอ้แม่งเอ้ยคำนวณสักนิดก่อนก็ได้นะ เอาแล้วมาแล้ว free spin ได้แปดหมุน Wheel of Wheel อ่ามาดูกันว่ามันคำนวณยังไงอุ้ยเต็มกระดาน อ๋อ scatter ไม่หายไปไหนเป็นวายอยู่อย่างนั้น โอ้โหแต่ ผมไม่น่าจะขยับมาช่องสองนะ โอเคโอ้ยไม่ได้เหรอ โอ้ว่าวเยอะโอเคเออ โอ้แม่งว่าวทิ้งซะเยอะไอ้ลูกมะนาวอุ้ยเต็มกระดานเออคูณสี่ร้อยยี่สิบห้ามีไอ้ขวดเขียวเออ เจ็ดบาทโอ้โห ด้านใน scatter ตอนด้านนอกก่อนเข้ามายังไงก็จะอยู่ตรงนั้นที่เดิมโอ้โหแม่งคำนวณน้อยจัด โอ้แปดหมุนคำนวณอยู่สองดอกสองร้อยสี่สิบแปดแม่ง bet ห้า โอ้ก็ถือว่าได้แต่ก็ไม่ดี โอเค อ่ะ ฟังก์ชันครบแล้ว นะ เกมนี้ Y เป็นทั้ง scatter และมี Y แยกอีกหนึ่งถ้า Y scatter จะล็อกอยู่กับที่เลยไม่หายไปไหนจนกว่าจะไม่มีคำนวณนะส่วน scatter สี่ตัวเลยนะกูพูดว่าสี่ตัวเลยนะเกมนี้เข้า free spin ใช้สี่ตัวแล้ว Y ฟับเดี๋ยวก่อนอ่าให้กูลุ้นนิดนึง อ่ะ แล้วก็พอเข้า free spin ไปอย่างที่เห็นได้แปดหมุน scatter อยู่ตรงไหนแม่งก็อยู่ตรงนั้นตอนเข้าไปยังไงมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับนะเออแล้วมันก็ไปรวบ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 คูณกับข้างบนก็คือแม่งไม่มีอะไร แค่นั้นแหละแต่ก็คือเข้าเข้า free spin ไปอย่างน้อยก็คือมี Y สี่ช่องแล้วแน่นอนนะเออไม่ว่ามันจะมาแบบไหนก็แล้วแต่อย่างน้อยต้องมีสี่ตัวอยู่ในหน้ากระดานถ้ามันมาช่องสองช่องสามช่องสี่เนี่ยคือยังไงก็คำนวณทุกดอกแน่นอนนะแต่เมื่อกี้พี่คิงได้แม่งสามสี่ห้า สามสี่ห้าเออสามสี่ห้าหกแม่งมาอยู่แถวหลัง เสียดายของมาก อืม เอาอีก เออ มีโอ้โห แต่เกมนี้ให้พูดนิดนึงอ่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวจากที่เรามาลองรอบแรกนะ รู้สึกเข้าฟรียากไหม นะพี่คิงว่ามัน มันมาน้อยมากเลย scatter สามตัวแล้ว คำนวณด้านนอกแม่งเหี้ยมากเนี่ย ดู อือเห็นไหม เออ คือถ้าจ่ายอ่ะจะจ่ายแบบช็อตหนึ่งสามสิบสี่สิบเจ็ดสิบตลอดเลยแต่มันว่าวทิ้งซะเยอะคืออย่างนี้คือไม่เรียกว่าดีนะ จ่ายแพงแต่มึงอย่าลืมว่าให้เราสังเกตจำนวนเงินที่มันค่อยๆลูดลงไปก่อนเมื่อกี้เจ็ดร้อยกว่าเหลือหกร้อยแล้วเห็นไหม เออมีแตกนอกดอกใหญ่ก็จริงแต่กว่าจะคำนวณสักดอกแม่งก็ดูดกูไปยู่แล้วอ่ะเออ เพชรอืม อืมโอเค ฟีเจอร์ก็ประมาณนี้นะ ฟีเจอร์พี่คิงว่าดี แต่ติดตรงคำนวณที่มันไม่ค่อยมีนี่แหละนะ อือแล้ว scatter แม่งชอบไปอยู่แถวหลังด้วยเนี่ยเห็นไหม คือเหมือนจะดีนะ scatter มาบ่อยมารอบละตัวจริงๆมันคือวายหนึ่งตัวเลยนะเว้ยเออ แต่เห็นไหมมันไม่ค่อยมาแถวหน้ามันไปอยู่แถวสี่แถวห้าแถวหกหมด ฟับอือ ซึ่งโอกาสที่มันจะแตก น้อยเนี่ยเออเห็นไหมมันอยู่ช่องสามเนี่ยฟับเพชรอ่าได้อยู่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 พอด่าแล้วค่อยสำนึกเจ็ดสิบไว้ฟับมี โอ้โหสี่บาท เออได้อยู่เก้าสิบ อือหือ เนี่ยอุ้ย เออโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ อืม คำนวณไม่ค่อยโอเคอ่ะถ้าถามพี่คิงคำนวณมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันค่อนข้างจะดูดเลยแหละ อืม ดูดีๆ นะใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ดูคลิปให้จบก่อน <laughs> แล้วมึงก็ตัดสินใจ เออว่าจะเล่นดีหรือเปล่า แต่ถามพี่คิง คิงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ อือฮะอือฮะ แต่ก็เล่นได้อ่ะ เนี่ย ถ้าจังหวะวายรวบเยอะๆตอนที่คูณสูงๆน่าจะจ่ายแพงอยู่ แต่ปัญหาคือแม่งมันไม่ค่อยจ่ายนี่แหละเห็นไหมหายไปอีกร้อยหนึ่งแล้ว อืม ทดแท้ ทดแท้อีกแล้ว เพิ่งได้แมวมาเมื่อเย็นเนี่ยกูทดแท้อีกแล้วนะโอ้โห เออ อ่ะได้อยู่ มีช่องสองโอ้โห เนี่ยอุ้ยเฮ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 ้ย bet สิบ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 ต้องตกแล้วต้องตกแล้ว ได้เออนาฬิกาไม่ใช่นาฬิกาลูกลูกเขาเรียกว่าลูกลูกกระดิ่งเออนาฬิกาเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ย อึน อึนบวกงง เหลือช่องเดียวยังไงตกมาสักทีโอ้ยเขายากเขาเย็นเนี่ยเขายากจริง มันเข้ายากมากเนี่ยถ้าถามพี่คิงพี่คิงว่าเข้ายากมากนี่ พี่คิงเล่นเนี่ยเห็นไหม น่าจะสองร้อยร้อยสองร้อยหมุนแล้วนะเพราะเราไล่ทีละสิบสิบสิบสามสิบรอบหนึ่งนะไล่ตั้งแต่ bet สามมา ใช่ไหม เท่าไหร่แล้วมาดู น่าจะร้อยร้อยนิดนิดร้อยสองร้อยเกือบเกือบสองร้อยนะ ซึ่ง scatter มาให้ลุ้นแค่สามรอบเองเข้าไปรอบหนึ่งก็จริงแต่แม่งก็ไม่จ่าย อืมอืมและมีแนวโน้มว่าจะเริ่มดูดกูแล้วด้วย เอ้ย วายสองช่องไอ้ได้อยู่ ช่องสองตกมาโอ้โหแม่งเอ้ยวายอุตส่าห์มาอยู่ใกล้ๆกัน อ่า หมดไอสัตว์หมด โอ้จ่ายสองร้อยแม่งดูดกูกลับไปหมดแล้ว โอ้ โอ้ยเหลือสามร้อยแล้ว ไม่ค่อยโอไม่ค่อยโอ สู้เกมน้ำเต้าปูปลาไม่ได้ ถ้าถามพี่คิงกูว่าสู้น้ำเต้าปูปลากูไม่ได้นะเนี่ย น้ำเต้าปูปลาพี่คิงไปอย่างน้อยคือแม่ง อ่ะ นะ คำนวณด้านนอกก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดเนี้ย เออเอาจริงๆ future มันเหมือนจะดีนะเว้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคเนี่ยเห็นไหม ดู เอ้ยมีคูณหกมีคูณเจ็ด อ่ะแสดงว่ามันไม่ล็อกแล้วแหละพี่คิงว่านะหรืออาจจะสูงสุดคูณสิบไม่แน่ใจเพราะกูได้แค่คูณเจ็ด <laughs> เอ้ยกลับมาสามร้อย โอ้ลุ้นกันเหนื่อย มาไม่มาลุกมาไม่มา มาหน่อย โอ้รอบแรกอย่ามาเสียขอร้อง โอ้ แย่ว่ะ เฮ้ย นี่เป็นหนึ่งเกมที่พี่คิงด่าเลยเนี่ย ว่าแม่งคำนวณน้อยจัด เออ โอ้โห อ่ะโอ้ยกูก็นึกว่าจะวายเอ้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 ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง scatter ยังได้ลุ้นละครั้งอยู่ ไป อ่าฟับโบ๊ะเหลือหนึ่งสองสามสี่โอ้โหมีมะนาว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 อยู่มะนาวมะนาวมะนาว มะนาว ตกลงมาสามช่องโอ้กระดิ่งได้อยู่โอ้โหมึงยากเย็นเหลือเกินเข้าให้กูเถอะ โอ้ย เอ้า โอ้ยเขายากเขาเย็นเว้ย แม่งเอ้ยมาคุณลองกระโดดเบ็ดดูแล้วกัน โอ้ไม่เข้าให้จริงๆเว้ยเขายากมากเอาจริงเกมนี้เป็นเกมที่พี่คิงพูดแล้วว่าเมื่อกี้เขายากมาก ยากถึงยากที่สุด โอ้ โอ้หมด หมดไอสัตว์อุตส่าห์เข้าฟรีมารอบนึง โอ้โหดูเหลือสามตัวมาให้เราปวดใจอีก มารีวิวกันเลย เกมใหม่ฟีเจอร์อธิบายไปแล้วต้นคลิปนะครับนะก็ scatter เป็น Y ในตัวด้วยเป็น Y แล้วก็เข้าฟรีด้านในได้แค่แปดหมุนนะต้องใช้สี่ตัวแต่แม่งได้แค่แปดหมุนโคตรเหี้ยเลยนะแล้วก็ Y สมมติเนี่ยมันอยู่สามตัวใช่ไหมมันก็จะอยู่ด้านในอย่างนั้นนะสามตัวเป็น Y ล็อกไปเลยนิ่งๆก็ไปคูณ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 กันนะหลักๆก็มีแค่นั้นเลยฟีเจอร์ไม่ได้มีอะไรเลยแต่ให้ดูอะไรก็คือ ว่าคำนวณด้านนอกแม่งไม่ค่อยโอเคนะก็ลองประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันบางคนอาจจะมาแล้วโชคดีพี่คิงอาจจะมาแล้วไม่โชคดีกูก็ด่าไว้ก่อนเลยนะอ่ะประมาณนี้นะก็ลองตัดสินใจดูว่าชอบไม่ชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับนะประกอบการตัดสินใจการเล่นดูพี่คิงอธิบายฟีเจอร์ไปครบแล้วนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆไม่เล่นแล้ววันนี้บ๊ายบาย